สวัสดีค่ะ บุหรี่ภัยเล็กๆใกล้ตัวเราที่มีการรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ทุกปี นอกจากจะเป็นภัยร้ายต่อสุขภาพร่างกายของเราแล้ว การสูบบุหรี่โดยขาดความระมัดระวังยังเป็นชนวนของการเกิดไฟไหม้ที่ร้ายแรงไม่แพ้สาเหตุอื่นๆอีกด้วย ในสถานที่ที่มีน้ำมันสารไวไฟหรือแก๊สซึ่งเป็นบริเวณที่มีไอระเหยของสารไวไฟห้ามมิให้มีการจุดไฟหรือสูบบุหรี่เพราะอาจก่อให้เกิดจุดระเบิดกลายเป็นอัคคีภัยที่ร้ายแรงจึงมีป้ายห้ามสูบบุหรี่ติดตั้งไว้ ท่านผู้ชมคะการสูบบุหรี่ก่อให้เกิดอัคคีภัยที่ไม่คาดคิดจากความประมาทและมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆจนกลายเป็นสถิติอันดับต้นๆของสาเหตุการเกิดอัคคีภัย นั่นก็คือการสูบบุหรี่บนที่นอนซึ่งผู้สูบจะรู้สึกเพลิดเพลินและอาจจะเผลอหลับไปในขณะที่ยังไม่ได้ดับบุหรี่ให้สนิทก้นบุหรี่อาจจะตกลงไปในซอกที่นอนหมอนโซฟา เศษกระดาษเพียงชิ้นเล็กๆหรือวัสดุอื่นเกิดการสะสมความร้อนจนลุกไหม้ก็สามารถทำให้เกิดอัคคีภัยรุนแรงขึ้นได้ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าภัยจากอัคคีภัยไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเรานักถ้าเราประมาท ดังนั้นจะต้องไม่สูบบุหรี่บนที่นอนเพื่อให้ปลอดจากอัคคีภัย กลับมาพบกันอีกครั้งในตอนภัยใกล้ตัวจากการประกอบกิจกรรมทางศาสนาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ